สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เช่าต่อไม่รอแล้วนะ มาแล้วรถเช่าบิ๊กมหาดไทย ระยะยาว 3 โครงการ รวมงบประมาณ 118 ล้าน มาแล้วรถเช่ามหาดไทย ได้ 2 บริษัทใหญ่ ชนะประมูลระยะยาวถึงปี 2563 รวม 3 โครงการ ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 118 ล้านบาทเศษ ทั้งรถหรูประจำตำแหน่งรัฐมนตรี ปลัดกระทรวง รถเก๋งประจำตำแหน่งผู้ว่าราชการ รองผู้ว่าราชการ รถกระบะจัดให้ 76 จังหวัด พบรถผู้บริหารระดับสูง 6 คัน รุ่นดังเพียบ วันที่ 7 เมษายน มีรายงานจากกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่า สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย หรือสปมท.เปิดเผยรายชื่อผู้ชนะโครงการประกวดราคา จัดเช่ารถประจำตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง กระทรวงมหาดไทย โครงการจัดเช่ารถประจำตำแหน่ง ให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดที่แต่งตั้งใหม่เมื่อปลายปี 2562 และโครงการเช่ารถบรรทุกแบบดีเซลขนาด 1 ตัน โดยจะต้องส่งมอบรถภายในเดือนเมษายนนี้ โดยโครงการจัดเช่ารถประจำตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัด และรองผู้ว่าราชการจังหวัด 6 คันประกอบด้วย Volkswagen The New Caravelle T69 2.0 BI TDI 1 คัน โตโยต้า Alphard 2.5 Hybrid 1 คัน Mercedes-Benz C220D Avantgarde 1 คัน โตโยต้า Camry 2.5 HV 1 คัน และ โตโยต้า Camry 2.0 G 1 คัน วงเงินรวม 17,647,200 บาท ได้บริษัท Friendship Leasing จำกัด เช่าระหว่าง 1 เมษายน 2563 ถึง 31 มีนาคม 2568 โครงการจัดเช่ารถประจำตำแหน่ง ให้รองผู้ว่าราชการจังหวัด 29 คัน โตโยต้ารุ่น Camry 2.5 HV ขนาดเครื่องยนต์ 2,487 ซีซี ใช้งบประมาณจำนวน 45,414,000 บาท โดยใช้อัตราค่าเช่า 26,100 บาทต่อคันต่อเดือน รวม 60 เดือน ได้บริษัท Friendship Leasing จำกัด เช่าระหว่าง 1 เมษายน 2563 ถึง 31 มีนาคม 2568 โครงการจัดเช่ารถบรรทุกดีเซล ขนาด 1 ตัน ขับเคลื่อน 2 ล้อ แบบ double cab ปริมาตรกระบอกสูบไม่ต่ำกว่า 2,400 ซีซี จำนวน 76 คัน ได้บริษัทซิกเนอร์เจติก ออโต้เพอร์ฟอร์แมนซ์ จำกัดมหาชน เสนอราคา 55 ล้านบาท จากงบประมาณทั้งสิ้น 71,409,600 บาท ใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 ถึง 2568 ระยะ 5 ปี โดยทั้ง 3 โครงการใช้งบประมาณทั้งสิ้น 118 ล้านบาทเศษ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ